สวัสดีพี่น้อง อาหารเป็นเหตุสังเกตได้พามารู้จักอาหารแบบไม่มีความรู้เพราะบางสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดียายตอม มื้อนี้สิเฮ็ดหยัง
ว่าสิปิ้งปลาส้ม
ปิ้งปลาส้ม ปลาส้มมันคืออิหยังปลาส้ม
ส้มปลาขาวที่ให้เจ้าคั้นใส่ข้าวใส่หยังอ่ะนะ
อ๋อ มันเป็นการถนอม
ก็เป็น ส้ม
ถนอมอาหารพี่น้อง เฮ็ดให้มันส้ม เฮ็ดให้มัน อยู่ได้โดนขึ้นเนาะ คันปลามันหลายจั่งซี้แหม
อืม
ยามเขาเจ้าได้ปลามาหลายหลาย ภูมิปัญญาชาวบ้านเขาเจ้าก็เอามาเฮ็ดเป็นปลาส้ม ใส่ ข้าว ใส่เกลือ ใส่หยังจั่งซี้เนาะ
เออมันเอาไว้โดนได้
เอ อ มันอยู่โดนโดน อะ เฮ็ดจั่งใดปลาส้มมันจั่งสิปิ้งปลาส้มต้องเฮ็ดจั่งใด
ก็เอาใบตองมาห่อง
เอาใบตองมาห่อง
แล้วก็ใส่เหล็กปิ้ง เอามาปิ้งไฟ
ปิ้งผ่านใบตองพี่น้อง ต้องปิ้งผ่านใบตองสินะ เทคนิคยายตอมก็คือปิ้งผ่านใบตอง มันก็จะมีข้าวพี่น้อง ให้เบิ่งใกล้ๆนี่มันจะมีข้าวนี่ เอาไปคั่นเอาไปหมักใส่กับข้าวใส่กับเกลือพี่น้อง แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะ เจ้าก็จะมาปิ้งเอาไว้ถนอมไว้ถ้าเก็บไว้โดนๆที่พี่น้องเป็นการถนอมอาหารภูมิปัญญาชาวบ้าน มันก็จะส้ม พอหมักไว้โดนๆมันก็ส้ม พอน้ำส้มก็เอามาเฮ็ดกินซี้เนาะ
กินดิบก็กิน แต่ว่ายายต้อมกินดิบบ่เป็น
อย่ากินดิบหลายพี่น้องมัน
แล้วมาปิ้ง
บ่ดีดอกเนาะกินดิบนะ เอามาปิ้งให้มันสุกเอามาทอดเอามาเฮ็ดให้มันสุกหั้นล่ะดีแล้ว มีปิ้งมื้อนี้ โอ้ ภารกิจปิ้งปลาหลายคือหยังพี่น้อง
กินปลาทูกินปลาแห้ง
อันนี้เราเบิ่งปิ้งปลาส้มก่อน สุกแล้วแม่นบ่ สุกแล้วบัดนี้
สุกแล้วบัดนี้ก็จะปิ้งปลา
สุกแล้วว่าพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้ ปลาส้มสุกแล้วมันเป็นจั่งใด ยายตอมว่าสุกแล้วใบตองแห้งแล้วว่าซั้น ว้าว ว้าว ว้าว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  เห็นบ่ มันก็จะเป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง มันสุกแล้วปลาส้ม อันนี้ปลาอิหยัง
ปลา
ปลาขาวบ่
ปลาขาวน้อย
ปลาขาวน้อย สุกแล้วพี่น้อง ส้มส้ม ส้มน้อยๆบ่ส้มหลาย ปิ้งสุกหลายก็บ่ดีมันแข็ง เอาบัดนี้ใส่จานบ่
ใส่จานปิ้งปลา
ใส่เทิงใบตองเลยบ่
บ่กันก็ปลาแล้วนะ
เอาแต่ปลาใส่ใบตองบ่ต้องเอา โอ้ ว้า สุกแล้วแม่นบ่นี่
สุกแล้วกินได้แล้ว
ก็สุกแบบมีเดียมมีเดียมนะพี่น้องบ่ได้แบบแห้งไปเลยนะ มันจะบ่แข็งเนาะ กลิ่นก็หอม หอมใบตอง กลิ่นใบตองออกมาเลย เพราะว่าเราอั่นเอาใบตองห่อเนาะ พร้อมกิน มื้อนี้พามาพบกับการ เทคนิคการถนอมอาหาร พาเอาอาหารที่ถนอมแล้วมาเฮ็ดกินนี่แล้วพี่น้อง ยายต่อมก็พาปิ้งปลาพี่น้อง ครัวยายต่อม ปิ้งปลา อันนี้ปลาหยังยายต่อม
ปลาทูกับปลาขาวแห้ง
ปลาทูกับปลาขาวตากแห้ง ปลาทูกับปลาขาวตากแห้ง เห็นบ่ เป็นหยังเขาเจ้าต้องเอาปลาไปตากแห้งยายต่อม
มันก็จังเก็บได้โดน
เทคนิคการถนอมอาหารแบบภูมิปัญญาชาวบ้านพี่น้อง คันเขาเจ้าหาปลามาได้หลายๆ เขาเจ้าก็เอาไปแล่แล้วไปตากให้มันแห้งๆ มันจั่งบ่ขึ้นบ่เป็นเชื้อราก็อยู่ได้โดน เนาะ วิธีถนอมอาหารเอาไว้กิน จั่งบ่ต้องซื้อเขาเจ้าหลายอย่างพี่น้อง ซื้อแต่แนวจำเป็น ยามอยากกินเราก็เอามาปิ้งมาทอดจั่งซี้เนาะ
อืม
อืม เป็นหยังเอ้อเห็นเขาเจ้ามักเอาแต่ปลาขาว ปลาอื่นเขาเจ้าบ่ค่อยเอาไปเฮ็ดปลาแห้ง เป็นหยังต้องเป็นปลาขาว
ปลาอื่นมันแพง
เหตุผลหลักก็คือยายต้อมว่าปลาอื่นมันแพง อันแพงก็เอาไปขาย อันที่แพงก็เอาไปขาย อันบ่แพงก็ที่มันได้หลายๆ เราก็เอามาถนอมอาหาร เอาไปตากให้แห้ง
ถ้าปิ้งกิน
เอาไว้ท่าปิ้งกิน ถามว่ายายต้อมกินได้บ่
<laughs> ไอ้ตัวมันกินบ่ได้
กินบ่ได้
แต่บ่มีแข
ยายต้อมบ่มีแข้ว
ว
กินไม่ได้ ยายต้อมไม่มีแข้ว
ปิ้งให้ลูกกิน
ปิ้งให้ลูกให้ผัวกิน เพราะว่ายายต้อมบ่มีแข้ว ยายต้อมกินได้แต่ปิ้งปลาทู <laughs>
ปลาทูก็บ่ได้ถือเด้อตัวละสามสิบบาทเด้อ
ปลาทูบ่ถูก ปลาทูแพงพี่น้องเดี๋ยวนี้ ช่วงนี้ปลาทูก็แพง แฮ่งหน้าแล้งปลาทูแฮ่งแพงเนาะ สุกเร็วขนาดเด้อพี่น้องเด้อ ปลาขาวแห้งน่ะ คันทอดแฮ่งสุกเร็ว อย่าทอดโดน ปิ้งก็อย่าปิ้งโดน มันแห้ง มัน มันแห้ง พอมันแห้งแล้วมันไหม้เร็ว มันสุกเร็ว เพราะฉะนั้นแล้วต้องใช้ความระมัดระวังสังเกตฝึก skill การสังเกต สติปัญญาสติต้องอยู่กับเนื้อกับตัว ปิ้งปลาขาว มันสิไหม้ สุกเร็วคือหยังพี่น้องเบิ่ง พลิกไปพลิกมาพู้นเดะ คันบ่ซั้นมันไหม้ ไหม้เร็วเนาะ
อืม
คันไหม้บัดกินบ่ได้เลยเดะ ขม เพราะว่ามันแห้งแล้วพี่น้อง เนื้อมันแห้งเข้าไปเบิดแล้ว มันสิสุกเร็ว
สุกแล้ว
อืม สุกแล้ว เหลือปลาหยังบัดนี้
อย่าปะทูยังบ่ทันแห้ง
ปลาทู
แห้งทางนึงแล้ว
ใกล้สิสุกแล้ว เขาเจ้าก็สิมักจั่งซี้ล่ะพี่น้อง คนอั่นต่างจังหวัดเนาะ ปิ้งปลาแล้วก็ห่อไปนาไปไร่ไปสวนจั่งซี้ มันก็ห่อง่ายเก็บง่าย มันบ่เสียนำเนาะ
อืม
ตั้งแต่เช้าจนค่ำมันก็ยังกินได้จั่งซี้นะ คนต่างจังหวัดเขาเจ้าประมาณจั่งซี้
ใครไปหน้าไปให้กันจะเกิดไปแห้งปิ้งเอาปะทูปิ้งเอา
อืม คันเฮ็ด
จังบ่บูด
มันจั่งบ่บูด เพราะว่าบางคนเทื่อสิได้กินเขาเจ้าก็กิน ห่อไปเช้าได้กินบ่ายจั่งซี้เนาะ ห่อไปเช้าได้กินแลงก็มี
เออ
บางคนเขาเจ้าก็ยากเวียกยากงาน ถ้าเป็นพวกต้มต้มผัดผัด ถ้าห่อไปก็ต้องฟ้าวกินเนาะ คันซั้นมันสิบูด จั่ง
แล้วแล้วเมนูยายต้อมกินได้แล้ว
ไสเอามาเบิ่งดู เมนูยายต่อม ครัวยายต่อมวันนี้พี่น้อง ปิ้งปลาสามสหาย
<laughs>
มีปลาขาวแห้ง ปลาขาวเฮ็ดเป็นปลาส้ม แล้วก็ปลาทูพี่น้อง ไว้ท่าห่อไปกิน ไว้ท่ากิน ว้าว ว้าวว้าวว้าว ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ยายต่อมบ่าวอีสานเป็นกำลังใจให้ยายต่อมบ่าวอีสานเฮ็ดคลิปต่อไป สวัสดีครับพี่น้อง